สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Arknights นะครับ ในคลิปนี้จะพาไปดูโมดูล X ของ Ceobe นะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ โมดูล X ของ Ceobe จะเพิ่ม stat ในส่วนของ Max เอช พี แล้วก็พลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับ อีกทั้งนะครับในส่วนของ trait ใน skill ติดตัวเนี่ยจะไม่สนป้องกันเวทของศัตรู สิบ หน่วยนะครับ เราทำให้ทะลุไปเลย สิบ หน่วยนะ ต่อมานะครับมาดูกันที่การอัปเกรด อัปเกรดจะเพิ่มความสามารถของ Talent นะครับ ที่ว่าทำให้ ทำ damage เพิ่มเติม damage เวทนะเป็น Art Damage เนี่ยเพิ่มเติมนะครับ คิดจากพลังป้องกันของศัตรู สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถ้าเป็นเลเวลสองจะเพิ่มเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เพิ่มความสามารถอีกแถวหนึ่งด้วยก็คือถ้าโจมตี ศัตรูเป้าหมายเดิมนะครับ จะทำให้ ผลของเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นได้สูงสุดเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นที่เลเวลสามจะเพิ่มขึ้นได้สูงสุด เป็น เจ็ดสิบห้า แล้วก็ไอ้ตรงเปอร์เซ็นต์ด้านหน้าเนี่ยจะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเหมือนกับ ทำ damage เพิ่มเติมเข้าไปได้อีกจะเหมาะกับศัตรูที่มีค่า defense เยอะนะครับ ซึ่งนะครับ บอกเลยว่าผมคงต้องอัพ เหตุผลก็คือส่วนหนึ่งคือผมจะเอาไปผ่าน ซี ซี ปัจจุบันนะครับ ที่ผม ใช้เขาเรียกอะไร ผมอ้างอิงในการลง เรียกว่าเอาพูดภาษาบ้านๆก็คือลอกชาวบ้านนั่นแหละในการลงนะครับ เพราะผมก็เล่นสไตล์นี้มา นานแล้วนะ มันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปไปลองนู่นลองนี่เองครับ มันประหยัดเวลาไปได้เยอะ ก็คือ ผมลอก จากอ่า YouTube ชื่อชื่อโอยุกินะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะติดตามคนนี้อยู่เป็นคนญี่ปุ่นนะ ก็ เขาใช้นี่แหละ เลเวลสามนะครับ โมดูล X level สามด้วย ผมก็เลยว่าผมจะอัพขึ้นไปเลยนะนะ ตามนี้แล้วก็มาดูที่การปลดล็อกนะครับ การปลดล็อกตามหน้าจอนี้ก็จะมีสอง mission ที่ต้องทำนะครับ mission แรกให้เอา Ceobe ไปจัดการศัตรูระดับ Elite หรือ Leader นะครับ สะสมให้ได้ สิบ ตัว ซึ่ง Elite สามารถเอาไปลง ด่าน โอ เอฟ หก ที่ผมมักจะ mention บ่อยๆนะครับ เป็นด่านที่ไม่ต้องใช้ค่า Sanity หรือ Energy นั่นแหละนะ ลงได้เลยนะครับ จะมีตัวศัตรูชื่อ Rock Breaker เป็นตัวที่ถือขวานใหญ่นะครับ ตัวนั้นเป็นระดับ Elite เอาไปลงแล้วก็ตีได้เรื่อยๆ เก็บให้ครบ สิบ ตัวก็ผ่านแล้วนะครับ ต่อมา mission ที่ สอง ให้ไปลงด่าน Side Story นะครับ RI-6 ทำให้ได้ สาม ดาว โดยที่มีเงื่อนไขว่า Ceobe ต้องจัดการศัตรูชื่ออะไรนะ Tearcop อ่านว่าอะไรว่า Shredders มันจะเป็นจระเข้ใช้เลื่อยไฟฟ้านะครับ เป็นเป็นจระเข้ใส่เหมือนใส่ชุด Exosuit แล้วก็เป็นเลื่อยไฟฟ้า เป็นแขนเป็นเลื่อยไฟฟ้าสองข้างนะครับ ให้จัดการให้ได้อย่างน้อย สอง ตัวนะครับ ซึ่งก็ไม่ไม่ได้ยาก ไม่ได้ยากมากนักสำหรับด่านนี้นะก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ด่าน RI-6 นะครับมาที่ด่าน RI-6 นะขออนุญาตเป็น practice นะครับ ทีมที่ใช้จัดตามนี้เลยนะ ก็อะไรอะไรย้ำเตือนอีกครั้งนะครับ ว่าตัวละครยัดเท่าไหร่ก็ได้ มีเงื่อนไขเดียวคือเคียวเบะต้องจัดการศัตรูที่เป็น
みんな
ตัวเลื่อยไฟฟ้าเองนะครับ
リラックスしてていいからね。
มาถึงผมจะตัดไม้ตรงนี้ทิ้ง ลงซาเลียตำแหน่งนี้นะครับแล้วก็ครู
前に進むぞ。
ううん、
ซตำแหน่งนี้
聞いてる。狙っ
ครูซเอามาช่วยเคลียร์เลนนี้ แล้วก็เอาที่เสือ
加減はしますよ。
คุมเลนบนไปเลยนะครับ เราจะได้ไม่ต้องไปยุ่งกับเลนบน
ウォーミングアップはここまでだ。
ตัดไม้ตรงนี้นะ
狙って
ก็เคียวเบะตกตำแหน่งนี้นะครับอันล่าง
行ってきまーす。
ตัวเลื่อยไฟฟ้าเนี่ยมันจะเดินมาจากเลนขวาสุดนะครับ แล้วก็เดินลงมาเนี่ยเดี๋ยวให้ดูก่อนนะมันก็จะเดินลงมาตรงนี้แล้วก็มาเดินขึ้นมาหาซาเลียนะครับ
ここにいたのね。
ที่ผมจัดอย่างนี้เพื่อที่เคียวเบะจะได้มั่นใจว่าเคียวเบะเนี่ยเป็นตัวจัดการศัตรูที่เป็นเลื่อยไฟฟ้าเองทั้งหมดนะครับ จะเห็นว่าไม่มีตัวไหน
ゆっくりでいいよ。
ที่โจมตีเข้าระยะเลนล่างเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการจัดความชัวร์แค่นั้นนะก็ set up เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเร่งภาพให้เหมือนเดิมนะเป็นอันจบนะครับ
すべては秩序にのっとるべきだ。
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้นะครับ
摂理に反するものなど
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับสวัสดีทุกคนครับ
誰にも許されない。